เลขร้อยมาลัย งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง เลขชุดสองตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสี่ หกสี่หนึ่ง ห้าสี่แปด ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขเด่น หกศูนย์ เข้าสองตัวล่าง นิตยสารเงินล้านงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น ศูนย์ เจ็ด ห้า เลขชุดสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขชุดสองตัว หกศูนย์ เข้าสองตัวล่าง เก้าศูนย์ เข้าสองตัวบน แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขมงคลปักหลักบน หนึ่ง สี่ หก เก้า เลขปักหลักร้อย สอง สี่ หก เจ็ด เลขปักหลักสิบ หนึ่ง สาม หก เก้า เลขปักหลักหน่วย หนึ่ง สี่ ห้า แปด เลขชุดสองตัวบน หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก แปด เลขมงคลปักหลักล่าง สอง สี่ ห้า แปด เลขปักหลักสิบ สอง สาม ห้า เก้า เลขปักหลักหน่วย สอง สี่ ห้า เจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขมงคลปักหลักบน เก้าศูนย์ และเลขชุดสองตัวบน ศูนย์เก้า เข้าสองตัวบน เก้าศูนย์ เลขชุดสองตัวบน ศูนย์หก เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง หกศูนย์